มิน่าล่ะไม่เคยได้กินลูกเลย ทุเรียน ครับสวัสดีครับทรายหย่อนซอย5นะครับวันนี้ทรายหย่อนซอย5จะมา บอกวิธีกำจัดหนอนเจาะต้นทุเรียนนะฮะให้สิ้นซากนะครับ ดูครับวิธีทำยังไงครับ โดยไม่ใช้สารเคมี ครับเรามาดูมันเจาะต้นทุเรียนนะครับ พุนหมดเลยนะครับ ไม่เคยได้กินลูกมาเลย มีแต่ดอกนะฮะดอก ผลออกมาสักประมาณสักหัวนิ้วโป้งนะครับมันก็จะหล่นนะครับ ดูมันเจาะนะฮะ ต้องไปตามหาตัวการนะครับ นี่ครับเรามีนี่ครับ เดี๋ยวตามหาตัวการที่มันเจาะต้นทุเรียนนะครับ ไปเลยครับ ตามมันไปนะครับ ดูมันเจาะครับนี่ ดูครับท่านผู้ชม ดูมันเจาะนะฮะ ตามมันไปครับ มันจะไปโผล่ไหน เจอตัวการไหม โอ้โหตรงนี้นะครับ เจาะจนพุนหมดเลยนะครับเนี่ย นี่ เจอแล้วนะครับเจอไหม โอ้ยังไม่เจอ มันเจาะจนพุนหมดเลยนะครับเนี่ย ครับ ตัวเล็กอยู่นะ นี่นะครับเจอตัวการนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ ตกไปละ เรียบร้อยหนึ่งตัว นี่น่าไม่เคยได้กินอ่ะเจออีกตัวแล้วนะครับตัวนี้ตัวเป้งเลย
ฮัลโหล
นี่นะครับ
เจ้า พี่น้อยแวะแบง ต้นทุเรียน
นี่ โอ้ย
เข้าไหมเนี่ย
นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ตัวการ ทำลายทุเรียนนะครับ นี่นะครับ
จุบ้านโคซัน
นี่เหรอ
จุบ้านโคซัน
จะลายตัวด้วย
อย่างนี้เนาะ
เอา ดูมันเจาะครับพี่น้อง
เนี่ยพอมัน สีออกใหม่นั่นมาเนาะ
นี่ตัวนะครับเนี่ย เจอละ
โอ้เขียน
ตัวการ นี่หนึ่งตัว ทุเรียนนะครับ เจาะกินอย่างนี้เลย มีหน้าไม่เคยได้กินสักที นี่ครับ ดูครับดูมันเจาะกิน เรียบร้อยหมดเลย
ก็
โอ้
มันน้องมันออกหน่อยมันเป็น มีกินได้ละ มันเป็นแมงก็
ไม่น่าล่ะไม่เคยได้กินลูกเลยทุเรียน กำลังออกดอก ร่วงหมดเลย โดนเจาะหมดเลยครับ ตายหมดเลย เจอแล้วครับตัวการ เจอแล้วครับนี่หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัวนะครับ เจอแล้วครับ เป็นตัวอย่างนี้นะครับที่เจาะต้นทุเรียน เจอละตัวการหนึ่งตัว เจาะจนพุ้นหมดเลยนะครับเนี่ย เนี่ยมันกำลังดอกนะครับ แต่ไม่เคยได้กินนะครับมีแต่ดอก ดูครับณเวลานี้ ไม่เหลือแล้วนะครับตายหมดแล้ว ข้างบนตายหมดแล้วนะครับ แห้งเหี่ยวหมดเลย เหลือแค่นี้ครับ ตอนนี้ ครับเหลือดอกไม่กี่ดอก ตายหมดเลย นี่ก็เหี่ยวตายหมดแล้วนะครับ ดูมันเจาะ ตายจริงๆนะครับ ดู ไม่เคยได้กินเลยนะครับ ตัวหนอนเจาะหมดเลยนะครับ ดูมันเจาะ เหลือกิ่งเดียว <laughs> ไม่รู้จะอยู่ได้อีกนานหรือเปล่านะครับ ไม่มีลูกเลย นี่นะครับ แค่นี้ นอกนั้นตายหมดเลย ข้างบนตายหมดแล้วนะครับ